ป้าได้เส้นถูกใจมากเลยค่ะ นี่คือครั้งแรก ป้าจะไปซื้อจากเจ้านี้เห็นไหมคะ ปกติไม่ได้ได้แบบนี้เลยนะคะ สังเกตไหมที่ป้ากินมาคลิปก่อนๆนะคะ เส้นขนมจีนของป้าเนี่ยจะขาด จะขาดแบบเนี่ย ตลอดเลยมีนี่นี่นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ได้แบบเส้นแบบเนี้ย
ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้า Petssy Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวหรือว่ามาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูนะคะ ยำขนมจีนนะคะ กุ้งลวกนะคะ กุ้งของป้า Petssy ลวกเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาหัวไว้นิดนึงนะคะ ผ่าหลัง เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาทำน้ำยำของเราก่อนเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าต้มนะคะ ป้า Petssy ต้มแล้วนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำมะนาวนะคะ บีบไปเลยนะคะ ชอบเปรี้ยวมากไม่มากนี่จัดไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หรือว่าใครจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แล้วก็ พริกขี้หนูซอยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะ ทีนี้เราก็คนให้น้ำตาลทรายของเราละลายนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ ก็ตามด้วยหอมแดงของเรานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ หอมแดง ถั่วฝักยาวนะคะ ซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นหอมซอยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ นี่ค่ะ ผักชีฝรั่งซอยนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ยำขนมจีนเนี่ย ผักชีฝรั่งนะคะ กับสะระแหน่เนี่ย ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย พริกป่นนะคะ นี่จัดไม่จัดนะคะ เราจัดไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ คือเราคนอ่าน้ำยำเราให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอา ขนมจีนของเราลงไปนะคะ แล้วก็ นี่ป้าก็จะขอชิม รสชาติก่อนนะคะว่าได้ยัง คือเราปรุงรสตามใจชอบเลยนะ โอ้เปรี้ยวได้ละ อุ้ยเปรี้ยวได้ละ อร่อยละ แต่ว่า ปลาอีกสักนิดละกัน เพราะว่าเวลาเราใส่ขนมจีนไงฮะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ ตามด้วยขนมจีนของเราเลยนะคะ นี่ใส่กี่จับใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะขนมจีนเป็นจับๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ป้ากินคนเดียวเนาะ น่าจะพอละ ทีนี้นะคะ ก็ขยำเขา ไม่อยากจะคนให้เขาขาดค่ะ คือขนมจีน เขาเขาไม่ค่อยเหนียวอะค่ะ ทางอีสานเนี่ยเขาจะเหนียวดีมากเลยนะคะ แต่ทางนี้เขาจะขาดง่ายค่ะ ก็เลยจะต้องทนุถนอมในการยำนิดนึง <laughs> นะคะ นี่ค่ะ อืม อ๋อ โอเค คือป้าพยายามซื้อหลายเจ้านะคะ พยายามหาเจ้าที่แบบว่า เส้นแบบว่า เหนียวเหนียวหนืดหนืดนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเส้นเขาใหญ่ค่ะทางนี้ แต่ขาด ขาดง่ายนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยกุ้งเลยนะคะ พอขนมจีนได้ที่ ขนมจีนเนี่ยเพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งเหมือนกันค่ะ ใส่ไปได้เลยนะคะ เอาที่ว่าเรากะกินหมดนะคะ เนาะ เพราะว่าขนมจีนถ้ายำเหลือแล้วมันจะอืดนะคะ มันจะไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ เอาที่เราแบบว่า กินหมดนะคะ ทำกินกี่ที่อะเนาะ ทีนี้นะคะ ก็ตามด้วย ผักชีนะคะ ผักชีที่เราซอยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อ่ะใส่หมดเลยจะได้หอมๆนะคะ เน้นสมุนไพรเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยใบสะระแหน่ของเรานะคะ ดูค่ะ น่ากินมาก นะคะ ทีนี้ก็ใบสะระแหน่เลย เห็นไหมคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ แบบคือเมนูนี้ใครก็ชอบนะคะ ใครๆเขาก็ชอบ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ปลาร้านะคะ ก็ใส่เฉพาะน้ำปลาเอา หรือว่าซีอิ๊วขาวเอานะคะ คือเราทำกินเองนะคะ เราดัดแปลงได้ อุ้ย อุ้ย น่าจะโอเค เส้น เส้น เส้นเจ้านี้น่าจะโอ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าขอชิมเส้นก่อน ว่าหลังจากที่ อืม อย่างนี้หน่อย อุ้ย อย่างนี้หน่อยเห็นแล้วสะใจค่ะ ถ้าเส้นขนมจีนแบบเนี้ย ถูกใจเลย อืม พอใส่ขนมจีนแล้วเหมือนจืด เหมือนจืดสักนิดนึง นะคะ อืม น้ำปลาอีกสัก เอ้ย น้ำปลาร้า คือจะเน้นปลาร้านิดนึงนะคะ ปลาร้าเราต้มแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าจะเสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้ว นี่ เห็นไหมคะ อืม นี่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนกุ้งลวกของเรา น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเส้นก็แบบว่า ป้าได้เส้นถูกใจมากเลยค่ะ นี่คือครั้งแรก ป้าจะไปซื้อจากเจ้านี้เห็นไหมคะ ปกติไม่ได้ได้แบบนี้เลยนะคะ สังเกตไหมที่ป้ากินมาคลิปก่อนๆนะคะ เส้นขนมจีนของป้าเนี่ยจะขาด จะขาดแบบเนี่ย ตลอดเลยมีนี่นี่นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่ได้แบบเส้นแบบเนี้ย นี่คือครั้งแรกเลย ป้าถามเขาว่าเออเส้นน่ะ มีไหมแบบไม่ขาด เพราะซื้อไปทีไรอ่ะ เจ้าไหนก็ขาด เขาบอกนี่เขาขายมาสิบปีละ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวป้าต้องไปซื้อกับเขาบ่อยๆเนี่ย ถูกใจมากๆเลยค่ะ นะ อย่างเงี้ยมันน่ากินอ่ะ น่ากินมาก เจอเส้นขาดขาดไม่ค่อย เจอแต่เส้นขาดขาดมันใหญ่อ่ะ เส้นมันใหญ่แล้วมันก็เลยขาดง่ายนะคะ ก็โอเคนะคะ ทีนี้เราก็ อุ้ยเห็นแล้วแบบน่ากินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเปซี่ก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ เส้นขนมจีนมันต้องแบบนี้ มันต้องแบบว่าเหนียวๆแบบนี้นะคะ ถึงจะน่ากิน เส้นแบบว่ายาวๆ ไอ้ขาดเป็นกระท่อนกระแท่นมัน มันขาดเป็นกระท่อนกระแท่นนะคะ มันดูแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ากินนะคะ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลย มีแคบหมูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แคบหมูกระจก แต่กุ้งป้ามีแต่ตัวใหญ่เนี่ยค่ะ ค่อนข้างจะตัวใหญ่นิดนึง ป้าเพชซี่ อ่า มีแฟนทางบ้านอ่ะ ป้าเพชซี่ชอบกินกุ้ง ชอบกินกุ้งมากเลยค่ะ ป้าเพชซี่ คือเมื่อก่อนอยู่อีสานไงคะ มันไกลทะเล <laughs> จะเกี่ยวกันไหมเนี่ย แต่สมัยก่อนจริงๆค่ะ หาของทะเลกินยากมาก สมัยเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ สามสิบกว่าปีใช่ ตอนนั้นหกเจ็ดเจ็ดแปดขวบก็แบบหาอะไรที่แบบว่ากินเยอะ เอ่อ ของทะเลนี่ โอ้โห ถ้าไม่อะไรจริงๆเนี่ย อย่าหวังเลยว่าจะได้กินนะคะ แค่เนื้อหมูเนื้ออะไรเนี่ยได้นานๆได้กินทีก็ว่าดีแล้ว นี่ค่ะ ใบชะอมได้มานะคะ ก็ผักปลาก็มีชะอม มีผักกาด มีผักชีลาวด้วยนะคะ นี่ ผักชีลาวต้นหอม ผักกระเฉด มีด้วย นี่ก็ลุยกันเลยนะคะ เส้นขนมจีนถูกใจมากเลยค่ะวันนี้ ไม่เคยซื้อกับป้าแกเลย แกแกขายเส้นอ่ะ เนี่ย มัน มัน มันสุดยอดนะคะ คือนี่อย่างเงี้ย มันถึงจะ มันถึงจะแบบน่ากินอ่ะ ไอ้เป็นกระท่อนกระแท่นยังไงก็ไม่รู้ อืม แล้วรสชาตินะคะ ปรุงที่เราชอบเลย ชอบรสไหนอ่ะ จัดเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจผู้ใดเลย ยิ่งถ้าเรากินคนเดียวเลย <laughs> จัดเลย
อุ้ยดูเส้นขนมจีนงามจังถูกใจเส้นขนมจีนค่ะ คือเวลาแกตอบแกก็ตอบเหมือนไม่ค่อยจะเต็มใจนะคะ ป้าค่ะ ป้าถามว่าป้าเปซี่นะคะ ถามว่าเออป้าป้าอ่าเส้นขนมจีนเนี่ยมันเหนียวนุ่มดีไหมมันเหนียวยืดไหมพอซื้อไปทีไร ก็ฉันก็ขายของฉันมาเนี่ย สิบกว่าปีแล้ว ก็อย่างนี้แหละ เราก็ โอเคเอาหน่อยแล้วกันไม่เคยซื้อกับแกสักทีอย่างเงี้ย ถูกใจเลย มันจะมีแบบถุงใหญ่ๆถุงแบบเกือบสิบโลอ่ะ อันนั้นอ่ะขาดกระท่อนกระแท่น สุดยอดเลยค่ะเส้นถูกใจป้ามากเลยค่ะเส้นแบบนี้ เออยำเยอะไปนิดนึงขนาดแค่สองจับเองนะคะเนี่ย ยังเยอะเลยอ่ะ เจ๊ไก่ไม่อยู่ด้วยไม่มามันนะ กุ้งอย่าไปลวกขนาดนะคะเพราะจะแข็ง ลวกพอสะดุ้งน้ำพอ พอตักขึ้นมาเดี๋ยวเขาก็มาวอร์มข้างนอกอีก ป้าถูกใจเส้นขนมจีนค่ะ ชีลาวหอม หอมมากๆเลย แต่ไปลวกเขาน้ำก็จะโหดกว่านี้นะคะ กุ้ง สะใจเลย ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่นะคะ เอาที่เรากินนะ อร่อยอะ ปกติเราจะยำแต่ ใส่ เอ่อ ปลาทูเนาะ มายำแบบนี้อร่อยดีเหมือนกัน เข้ากันด้วย เส้นขนมจีน ถูกใจหลายเด้บัดนี้ ถูกใจแม่นางเด้ โซดานอนอยู่นะคะ เผื่อใครจะถามหาโซดานะคะ นอนอยู่ค่ะ
น้ำยำอร่อยมาก อร่อยมากๆเลย เราปรุงรสแบบว่าที่เราชอบนะคะ ก็เลยถูกใจอะค่ะ เส้นขนมจีนเหนียวๆนุ่มๆนี่หืมสะใจกุ้งแบบหวาน ลวกไม่นานมันก็เลยหวานอืมอืมอืมหัวหลุดกุ้งเริ่มเผ็ดแล้วค่ะ กินมาเอาออกก่อนหอมปลาร้ามากเลยค่ะปลาร้าหอมหอมนัวด้วย
กุ้งอีกสักตัว ราดด้วยน้ำ ยำชุ่มฉ่ำดีเหลือเกิน นี่ก็ จีนด้วย ขนมจีนก็เหลือปลอมปลแหลมแล้วค่ะ ก็จะเป็นเครื่องอย่างเดียวแล้วทีนี้ ค่ะ ป้า Petssy ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะยำขนมจีนใส่กุ้งลวกนะคะหรือว่ายำขนมจีนกุ้งลวกนะคะมาชิมดูแล้วอร่อยมากๆเลยนะคะรสชาติปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะตามที่คนทางบ้านชอบเลยนะคะคลิปนี้ป้า Petssy ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะส่วนคลิปหน้าป้า Petssy จะพาไปทำอะไรกินอะไรที่ไหนอย่างไรคอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะอย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะเวลาป้า Petssy มาอัพวิดีโอคลิปก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะส่วนคลิปนี้ป้า Petssy ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะทำดูนะคะอร่อยมากๆเลย